สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นะฮะเล่นๆนะฮะพอดีผม อีเวนต์เนี่ยอีเวนต์ล่าสุดก็คืออีเวนต์ Retro Star เนี่ยผมทำครบหมดแล้วนะฮะครบหมดแล้ว ได้ตัว 114 นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็จะได้ ตัว 109 ขึ้นไปแล้วก็จะได้ 10M นะฮะ แล้วก็จะได้ เพชรเนี่ยผมทำครบหมดแล้วครบ100นะ <laughs> มันเกินแล้วก็เหลือคะแนนอยู่อีก 2 ฝั่งนะครับอีก 2 คะแนน ผมก็เลย พอดีจะทำคอนเทนต์ซะหน่อยแจกแต้มนะฮะอันนี้ก็ขำๆนะอย่าซีเรียสนะครับผม พอดีผมทำครบไปแล้วผมก็มาแจกแต้มเขาดีกว่า <laughs> ไหนๆก็เหลือแต้มแล้วไม่ต้องให้เหลือแล้วกัน แจกไปเลยให้พวกที่อยู่ข้างล่างเขาได้แต้มไปนะฮะ ไป สู้ๆครับผมมาดูกันว่าผมจะทำอะไร <laughs> อย่าซีเรียสนะไม่ดราม่านะอันนี้ผมทำขำๆนะ มันเน็ตก็จะกระตุกหน่อยนะครับผม ก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อันนี้ผมก็จะส่งให้โกออกมาเลี้ยงนะฮะดูว่าผมจะทำได้ไหม ไปละไปเช็คออกมา <laughs> ไปแล้ว เร็วเหมือนกันนะเนี่ยไปเช็คเนี่ยพอออกมาวิ่งจริงๆอ่ะเร็ว <laughs> เร็วเนี่ยรู้สึกว่าเร็ว เร็วอยู่นะ แต่ก็นะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วไงไม่ได้เช็คตอนนี้ แล้วก็แบบอีเวนต์ก็ใกล้จะจบซีซั่นแล้วด้วยก็เลยแบบ ประตูก็เร็วกว่าปกติอยู่แล้วถ้าเป็น ช่วงต้นซีซั่นก็จะช้าอยู่แล้วแหละนะประตูช้าอยู่แล้ว นี่ดู โอ้วิ่ง <laughs> เน็ตช้าไงครับกดเล่นเช็คไม่ได้กดอะไรก็ช้าไปหมดเลย จะกระตุกหน่อยเน็ตกระตุกมากครับเครื่องร้อนนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เช็คผมก็จะพยายามออกมาวิ่งให้ได้เลย <laughs> ตัวผมเองนี่แหละจะ ให้มันวิ่งออกมา <laughs> ดู โอ้ยังช้าเลยวันเน็ตผม <laughs> กระตุกยับเลยนี่ ในอีเวนต์นี้อีเวนต์เรโทรนี่ถือว่ากระตุกยับยับเหมือนกันนะหลายหลายหลายๆไอ ในทักษะอะไรอย่างเงี้ยใน skill อะไรอย่างเงี้ยช้ามาก จบไป1แมตช์นะฮะ ก็ จะต่อด้วยแมตช์ที่2นะฮะให้ดู เล่นๆนะครับ <laughs> ต่อเนื่องเลยไป เราจะเจอทีมไหนนะไปดูกันนะฮะ เจอคนที่แบบสมาชิกใหม่อีกแล้วนะ user ใหม่ ก็พอดีแจกแต้มเขาไปเลยแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นที่ผมถ้ายังไม่ได้ครบ 90 แต้มขึ้นไปนี่ผมยิงยับเลยนะ <laughs> จะบอกก่อน อย่าถือสากันเด้อ แค่ลงมาเก็บแต้มไม่เฉย ไปอันนี้คือแจกแต้มนะนี่คือผู้โชคดีของผมนะฮะ อีกคนหนึ่งนะฮะไป ผมจะส่งให้ปีเตอร์เช็คนะผมจะทำได้ไหม ให้ปีเตอร์เช็คออกมายิงอ่ะไม่รู้จะทำได้ไหม <laughs> วิ่งออกมานะฮะ สวนกระแสหมดคอนเทนต์ที่เขาไม่ทำกันผมทำนะฮะ <laughs> มาดูกันว่าปีเตอร์เช็คจะวิ่งออกมายิงได้ไหม ดูดิ กระตุกมาก ยิงไม่ผ่านนะฮะ แต่ใน VSA หรือใน Head to Head ของอีเวนต์เนี้ยกระตุกทุกวันกระตุกแบบกระตุกยับยับเลยเล่นยากมากนะเหมือนแบบ มันกินเน็ตอะประมาณนั้นอะ มันทำให้แบบเครื่องช้าเครื่องร้อนด้วยอะ เหมือนมันใช้กราฟิกเยอะแล้วก็แบบบังคับให้ยากขึ้นอะประมาณนั้นอะมันก็เลยแบบ มันก็เลยทำให้ใช้เน็ตเยอะขึ้นเครื่องร้อนขึ้นนะฮะ ยิงฟรีคิกก็ไม่เข้านะฮะ <laughs> นี่ไม่หวั่นนะครับผมส่งให้แต่ปีเตอร์เช็คนะฮะ ใครเป็นบ้างครับที่เล่นอีเวนต์ Retro Star เนี่ยเครื่องร้อน เครื่องค้าง แล้วก็แบบเน็ตกระตุก กราฟิกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้างไหมฮะ ของผมนี่ใช้Redmi Note 11 Pro 5G นะฮะ 11 Pro Plus 5G มันก็จะช้าๆหน่อย <laughs> สเปคเครื่องไม่ค่อยแรงนะครับไม่ถึง Ultra นะใช้ไม่ได้ตัวละพันก็ ตัวนี้มันเกือบหมื่นเองนะขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ